จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ น้องถุงทองมาถึงบ้านแม่มะนาวแล้วเนาะเนี่ยลงมากันมากินอันใบไผ่เลยอยู่วัดเนี่ย
มาละมา
อืม
มาสวัสดีครับก่อนแล้ว
ครับผม
มามามาละมา มานี่ก่อนแล้ว
<laughs> เออ
มาเบรกตูเนี่ย
โซ่พันก็บ่เอาออกหัน
ต้องเบรกตูมั้ง
อ่าแบกโซ่
อ่ะมาหันหน้ามาอ่าสวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนแล้ว อ่ามานี่มา
อ่า
สวัสดีครับแม่แม่
ครับผม
เอฟ ซีครับผม
จ้ามากับฝนเนาะ
มากับผมแล้วมา
<laughs>
มาไปอยู่กับแม่มะนาว
ฝนเยอะมากเลย ก็เลยกลับพาน้องถุงทองมาพักผ่อนจะได้ไปรับ น้องน้องนิวนะคะ น้องนิวปิดเทอมแล้ว พี่นิวปิดเทอมแล้ว ไปรับพี่นิวที่ชลบุรี
ไม่น่าใส่รองเท้าเลย
เออ แล้วก็จะได้ไปธุระอีกที่สุราษฎร์นะคะแม่แม่
ไปแล้วไปเลย
โอ้ยยางเร็วๆเลย โอ้โอ้ สิไปหาแม่เขายางเร็วๆเลย เมืองบังกล้อง
มันลื่นเนาะ
<laughs>
มันเดินไม่ได้
ลื่นเนาะฝนตก โอ้ยมื่นได้ลูก โอ้ยมื่นมื่นมื่น
มา ไปไป
<laughs> ดูไปเจอแม่มะนาวจะเป็นยังไง โอ้ลื่นลื่นลื่นถุงทองลื่น <laughs> ขึ้นไปยังลงมา ดูดูไปแล้วคุณ
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรมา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 
มาพี่นะ
มาเร็ว
มันลื่น
มาเร็วมาเร็ว เอา
หางสั้นจีดี อยากไปกินหญ้าบ่หญ้าวัดเพิ่นถมใหม่ๆเนี่ย โอ้ยโจโจโจ ยายก็จะล้ม <laughs> ย่างกับว่าท่าน
ไป ไปไปยังก่อนมามา มามา
ลงพักเขาเขาได้น่ะ
มาละมา
ลงมาลงมา
มาเลยมา
อืมเขาวานเขาไม่น่ะ
ไปยังออกก่อนหูทางอะเท่เออคือรู้ทางเออคือรู้ทาง
ขุดขุดไว้แล้วขุด
เขาเดินทางเขาดูทาง
บึนบึนเลย
เขาดูทางเขาเดินไปหาแม่มะนาวเขา
โอ้โอ้
เออเขาคือรู้ทางวะ ค่อยละค่อย
ค่อยค่อยค่อยไปจังได้เร็วแท้โอ้ย
<laughs>
ฟ้าวเนาะ
เฝ้ายันไปหาเขาบ่ทัน เออเออฮาวฮาว
ว่าให้เขาไปเร็ว
ไปละไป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  ไม่ให้ไม่ให้เขาไปเร็วเขาเครียด <laughs> เต้นเต้นเต้น ไปละไป เครียดเขา ไปละไปหาแม่ไปเยอะเยอะ คอยคอยคอย คอยคอยใช่ไหม ไปยังไม่แต่พอเดินตามไม่ทันเลย เฮ้ยพอเดินตามไม่ทันนั่นนะ ฝนก็ตกนะครับแม่แม่เฮา เฮา ฝนก็ตกแม่แม่อืม ฝนรินนะครับผมฝนริน ตกพายุเข้าแล้วเนาะอืมฮะถอย ถอยละถอยไปไป ไปละไปไปยางไป ไปไปละไป ไปละ แหมพามหาแม่มะนาวแล้ว เออเออ
แล้วก็แต่งกินอยู่ข้างเลย
เยอะเยอะเดี๋ยวคดีด่วนแท้เยอะค่อยค่อย
โอ้ลื่นนั่นน่ะ
ค่อยค่อยลาค่อยค่อยค่อย ไปหาแม่มะนาวเลยถึงกันแรงนี่เฮ้ย อีแลลุยปลายานะ มาถอยมาถอย อีลุยปลายานะ ไปนั่นนู่น นู่นไปหาแม่เอ็งไปนั่นไปหาแม่ไปลาไป นู่นหาแม่นาวเฮ้ยถอยถอย ลุยไปทุกทีทุกแดนถอย ไปไปเฮ้ยถอยมา ถอยมา ไปลาไปไปถอยมามามา ไปลาไป ถอยมา เลยลุยทุกทิศทุกเดียน ไปไปลาไปเออ ไปหาแม่เลยนู่นเออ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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับแม่แม่เจอกันแล้วครับผมเจอกันแล้วครับผมเจอกันแล้วเจอกันแล้ว เจอกันแล้วเจอกันแล้วครับเจอกันแล้วโอ้ยเจอกันแล้วดีใจดีใจดีใจ โอ้ โอ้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 ดีใจแรงเหรอเออ เออดีใจแรงเหรอเออดูเขา เออดูเขาเห็นจันแล้วเห็นกันแล้วเจอกันแล้วครับผม เจอกันแล้วกับแม่มะนาวโอ้ เยอะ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  เยอะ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 เจอกันกับแม่มะนาวแล้วเออเออ อ่ะอ่ะเออเออเยอะถุงทองเยอะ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 เดี๋ยวเขาดีใจถุงทองเขาดีใจเยอะแม่มะนาวเขาก็ดีใจแม่เขาก็ดีใจ เออวันนี้มาเจอกันแล้วมาหาแม่มะนาวแล้วนะครับผม เออพามาหาแม่เขาแล้วนะครับผม <coughs> เยอะเยอะดีใจใหญ่เยอะเยอะแม่กับลูกเขาเขาเจอกัน <laughs> เยอะเยอะแม่กับลูกเจอกันแล้ว เจอแม่มะนาวเขาแล้วนุ่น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 ถุงทองน้อยถุงทองน้อย เยอะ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 แม่เขากอดเอาไว้กอดเอากอดเอากอดเจ้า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  ถอย <coughs> ถอยละถอย <coughs> เยอะเยอะ เยอะเยอะดูค่ะดูค่ะเยอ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 ะดูดีใจแรงดีใจแรงเดินเดินไปไป เยอะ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 ดีดีใจแดงเออเออ เออเยอะดีใจแดงแท้ ถุงทองเอ้ยมาเร็วเออเออเออไปได้ทุกทีแต่เยอะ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  เยอะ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 เออเออเออดีใจเฮ้ย เยอะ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 ดึงขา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 เยอะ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 กอดเออหอมหอมหอมหน่อยหอมหน่อยโอ้ โอ้มาดูดใบหูเขาโอ้คิดถึงแรงคิดถึงคิดถึงคิดถึงเออแม่นาวเอ้ยอะไรคิดถึงแรง เอออะไรคิดถึงแรงก็นี่โอ้ โอ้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  โอ้อะไรคิดถึงแรงอะไรคิดถึงแม่แรงนี่ลูกอืมเอ้ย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 ไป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 หาแม่อีกเลย ไปวะเยอะเยอะถอย หาแม่เด้อดูด ไปหาแม่อีกเด้อเดี๋ยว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 เออ กอดแม่เร็วกอดแม่เร็วมามามาถอยมา เออดีใจร้อนลั่นทุ่มเที่ยวแดนนี่ถุงทองนี่ มาละมา ถอยมาเออเออเออกินต้นมันนั่น <coughs> มาเอาไหม มาหาแม่เร็ว เยอะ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 เอาเอาเอา เอาหาแม่เอา เอานี่ยาย จับไว้เอา เห็นแม่เขาเลยดีใจแรง
ดีใจแห้ง เออดีใจ
เออ
อ่าดูดหูแม่วะล่ะ ฮะ
ดูตัวไปก่อนนะกอดกันก่อน
อ่ะกอดกันแล้วกอดกันกับ แม่มะนาวแล้วลูก เออดีใจแห้ง เออแม่มะนาวก็ จำน้องถุงทองได้แล้วนะ <laughs> มาถอยถอยถอยลาถอย โอ้โอ้โอ้วิ่งใส่เลย อ่า กินใหญ่เลยเนี่ย
เอาเอาใส่ตะกร้าให้หมดเอา เอาเอา เอาเอาใส่ตะกร้าให้แล้วเอายืน
<laughs> แม่เขาก็ดีใจ เห็นลูกมาดีใจใหญ่เลย จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ อ่าสำหรับคลิปน้องถุงทองมา อยู่กับแม่มะนาวนะคะ คุณตากับคุณยายก็จะไปธุระหลายวันอยู่ค่ะ อ่า จะไปสุราษฎร์แล้วก็ไปชลบุรีไปรับน้องนิวเนาะน้องนิวปิดเทอมแล้ว เอามาฝากแม่ๆนะคะ อ่าแวะหาน้องถุงทองได้นะคะ อยู่ช่อง พังมะนาวพี่ทองคำนะคะ อ่า สวัสดีครับถุงทองสวัสดีครับแม่แม่กับลูกสวัสดีครับ
ครับลูกสวยๆแล้ว
อ่า
ครับผม
อ่าฝากแม่แม่ป้อนผลไม้น้องถุงทองได้นะคะ อ่า
ทองอยู่กับแม่มะนาวครับ
ช่อง พังมะนาวพี่ทองคำนะคะ ฝากน้องถุงทองไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ